กราบสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชม ช่องรวยออนสกายครับ นี่คือ EP ที่ 9 นะครับ ที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับส่วนประกอบของสนามบินต่อจาก part ที่ 7 8 นะครับ นี่คือ part ที่ 9 ของเรานะครับ part นี้เราจะพาท่านมารู้จักกับรันเวย์นะครับ และส่วนประกอบต่างๆของรันเวย์รวมไปถึงแท็กซี่เวย์นะครับ สำหรับท่านผู้ฟังที่ พร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ สำหรับสนามบินนะครับ ทุกสนามบินจำเป็นต้องมีรันเวย์นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการส่งเครื่องบิน airborne หรือเดินทางนะครับผมและใช้รับอากาศยานนะครับ มาลงยัง จุดหมายปลายทางนะครับผม ในแต่ละสนามบินก็จะมีรันเวย์แตกต่างกันไปนะครับ อาจจะมี single runway หรือรันเวย์เดียวนะครับ อาจจะมี double runway นะครับผมหรือ2รันเวย์หรืออาจจะมีรันเวย์ที่ วางขนานกันนะครับผมอาจจะมีบางสนามบินอาจจะมีรันเวย์ถึง 6 เส้นนะครับ เพราะว่า เนื่องจากความแออัดของลดความแออัดไม่ใช่ดิต้องบอกว่าลดความแออัดของสนามบินนะครับผม ไม่ใช่ผู้ผิดต้องบอกว่าลดความแออัดของเที่ยวบินนะครับ ที่ต้อง hold อยู่ hold รออยู่บนฟ้านะครับผม ครับสำหรับ ส่วนประกอบของรันเวย์และแท็กซี่เวย์นะครับ มันก็จะไปอยู่ในข้อบังคับของ ICAO นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Annex นะครับ ICAO ก็คือ International Civil Aviation Organization นะครับผมตามที่ผมได้เคยพูดไปใน part 1นะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เขาบังคับนะครับ ใช้ทั่วโลกนะครับผม ครับสำหรับ ตัวรันเวย์นะครับผมรันเวย์นะครับเป็นพื้นที่ ก็เหมือนกับ ถนนเส้นหนึ่งนะครับผมที่ ใช้ เหมือนกับให้รถยนต์วิ่งอะไรเงี้ยครับแต่ว่า รันเวย์เนี่ยจะมีความกว้างกว่าใหญ่กว่าตัวถนนนะครับ อาจจะประกอบอาจจะสร้างนะครับจาก คอนกรีตก็ได้นะครับผมอาจจะเป็น คอนกรีตลาดยางมะตอยนะครับผมหรือบางที่ในบ้านเรานะครับในเมืองไทยก็อาจจะเป็น ลูกดินนะครับ ดินอัดแน่นนะครับผม หรืออาจจะเป็น กรวดนะครับกรวดถมอัดแน่นนะครับผม แล้วก็ใช้ สีนะครับผมในการตีเส้นนะครับ สำหรับ รันเวย์นะครับผม ในบ้านเรานะครับก็มีหลายประเภทนะครับรันเวย์ที่ใช้ ของ short runway นะครับ long runway นะครับผม คำว่า short runway ก็คือรันเวย์ที่ใช้ สั้นเป็นรันเวย์ขนาดสั้นนะครับผม เหมาะสำหรับเครื่องบินทหารนะครับผมเช่นAU 23 Peacemaker นะครับผมหรืออาจจะเป็นเครื่องบินประเภท 430 Hercules นะครับผม ส่วน long นะครับ long runway ก็อาจจะเป็น รันเวย์ที่ใช้ในการรองรับเครื่องบินพาณิชย์นะครับผมเช่น A320 Boeing 737 นะครับผม หรือแม้แต่กระทั่งเครื่อง ATR นะครับผมเป็นต้น สำหรับ ส่วนประกอบนะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ ตัว Taxiway ก่อนนะครับผม ก็ไม่ใช่สิผมจะพูดถึงรันเวย์ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วย Taxiway นะครับผม ตัวรันเวย์นะครับผม มี บางที่บางสนามบินนะครับน้องๆอาจจะสงสัยครับว่าเอ๊ะพี่ครับ ตัวรันเวย์เนี่ยนะครับ ทำไมมันถึงต้องมีตัวเลขนะครับอยู่ที่หัวและท้ายของสนามบิน จริงๆแล้วตัวเลขตัวเนี้ยนะครับผมบ่งบอกถึงทิศทางของรันเวย์นะครับอ้างอิงกับสนามแม่เหล็กโลกนะครับผม ตามที่ผมได้เคยพูดไปใน part ที่ 7 นะครับว่า ตัวรันเวย์เนี่ยนะครับจะ เคยพูดไว้นะครับผมว่ามันอ้างอิงกับสนามแม่เหล็กโลกทำไมเราถึงต้องอ้างอิงกับสนามแม่เหล็กโลกนะครับผมเพราะว่า มันต้องไปสอดคล้องกับ magnetic direction ของตัวเครื่องบินนะครับผม ซึ่งมันต้องชี้ทิศทางตรงกันนะครับผม โดยถ้า สมมุติว่า indicator ของเครื่องบินเนี่ยชี้สนามแม่เหล็กโลกไม่ตรงเนี่ยนะครับมันสามารถให้นักบินเนี่ยอ้างอิงได้ว่าเฮ้ย คุณกำลัง เครื่องวัดคุณนะครับเครื่องวัด magnetic direction ของคุณเนี่ยอาจจะมีปัญหานะครับหรืออาจจะ calibrate ผิดหรือเปล่านะครับถ้ามีปัญหาจริงๆก็ต้องทำ magnetic compass นะครับผมเพื่อที่จะเช็คตัว magnetic ไอตัวชี้ทิศทาง direction เนี่ยนะครับ ให้ตรงตาม magnetic โดยบางทีครับบางสนามบินอาจจะมีตัว magnetic direction เนี่ยอยู่เพื่อให้ เครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะทำการ swing magnetic compass นะครับผมได้นะครับผม ถามว่าทิศทางสนามแม่เหล็กมีผลอะไรกับเครื่องบินแน่นอนครับมีผลกับ1ครับการอาจจะทำให้เครื่องบินบินไปใน ทิศทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ เมื่อเครื่องบินบินไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยก็ทำให้ เกิดเรียกว่า ปัญหากับนักบินได้นะครับเช่นเคยมีข่าวอยู่ครับว่า นักบินเนี่ยนะครับผมตั้ง magnetic compass ผิดแล้วไปลงอีกสนามบินหนึ่งนะครับผม มีเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย magnetic compass ในเครื่องบินเนี่ย สำคัญนะครับสำคัญมากนะครับผม ครับ ต่อมานะครับผมมาพูดเข้าเรื่อง รันเวย์นะครับผมรันเวย์เนี่ยนะครับผม ก็จะมี อยู่หลักๆแล้วอะครับผม จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 7 ส่วนนะครับผม ซึ่งแต่ละส่วนเนี่ยนะครับก็มีตามมาตรฐานนะครับของ ICAO ซึ่งทาง FAA เนี่ยหรือ Federal Aviation Administration ของอเมริกาเนี่ยก็ได้อ้างอิงตาม ICAO หรือแม้กระทั่ง EASA ก็อ้างอิง ICAO ในเรื่องของ Aeronautical Dome นะครับ ผมลืมบอกไป ตัว Runway Taxiway นะครับผม ใน ICAO เนี่ยถือว่าเป็น Aerodrome นะครับ ต่อมานะครับผม ซึ่งส่วนประกอบเนี่ยนะครับผมเขาจะมีเป็น direction นะครับ หรือการกำหนดเนี่ยนะครับผม อาจจะมีเป็นแบบ visual runway นะครับผม หรือ runway ที่สามารถมองเห็นด้วยตานะครับผม non porous instrument runway เครื่อง runway ที่ไม่มีเครื่องINS หรือ instrument landing นะครับผม ILS โทษครับ ILS หรือแล้วก็เป็น precision instrument runway หรือ สนามบินที่มี เรียกว่า ILS นะครับผม Instrument Landing System นะครับผม ถ้าในปกตินะครับผมรันเวย์ที่ไม่มี เป็นรันเวย์ที่ landing ด้วยสายตาเนี่ยนะครับเหมาะสำหรับจะเป็นรันเวย์ของเครื่องบินเล็กนะครับผมเช่น สนามบินขนาดเล็กที่ใช้ในการฝึกนักบินนะครับผมเป็นต้นนะครับผมส่วนต่อมานะครับผมเป็น non porous instrument runway นะครับก็อาจจะเป็นสนามบินรองนะครับผม อาจจะเป็นสนามบินรองแบบผู้โดยสารไม่หนาแน่นมากนะครับผม ตามพวกต่างจังหวัดนะครับผม ส่วนต่อมาครับก็เป็น precision instrument runway นะครับผมอันนี้ก็คือ runway ที่มีความ very crowd นะครับ very crowded people นะครับผมก็คือสนามบินที่มีผู้โดยสาร มากนะครับผมเป็นอาจจะเป็นสนามบินประจำจังหวัดนะครับผมตามจังหวัดต่างๆนะครับผมเช่นสนามบินดอนเมืองนะครับผมสนามบินดอนเมืองเนี่ยถือว่าเป็น precision instrument runway นะครับผม นะครับผม ต่อมานะครับผม สำหรับการกำหนดทิศทางหรือการกำหนดว่า เส้นไหนนะครับผม น้องๆก็ตอบมีอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะพี่ครับ พี่พูดไปแล้วนะครับผมว่าอาจจะตัว 20 นะครับอาจตัว 10 ตัว 5 ตัว 9 นะครับที่อยู่บนหัวแล้วก็ท้ายของรันเวย์เนี่ยพี่ได้อธิบายไปแล้วนะครับผมว่ามันคือทิศทางของสนามแม่เหล็กต่อมานะครับผมน้องอาจจะสงสัยครับว่าพี่ครับ L R C นะครับพี่มันคืออะไร มันใช่ left right center หรือเปล่า ถูกต้องครับ มันคือ left right center ของรันเวย์ครับ บางสนามบินอาจจะมีรันเวย์3เส้นนะครับผม แต่บ้านเราไม่มีหรอกครับสนามบินที่เป็นรันเวย์3เส้นนะครับ อย่างมากสุดก็คืออาจจะมีแค่ 2 เส้นนะครับผม สุวรรณภูมิอาจจะขยายถึง3รันเวย์ไหม พี่ก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของผู้โดยสารนะครับผมว่าเขาต้องการถ้าผู้โดยสารหนาแน่นมากๆเนี่ยเขาอาจจะมีการทำรันเวย์เส้นตรงกลางขึ้นก็ได้นะครับ สำหรับรันเวย์ขนานนะครับ2เส้นเขาจะใช้ left กับ right นะครับผม น้องๆหลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะพี่ครับเขาขานยังไง เขาเรียกขานยังไงนะครับผม การเรียกขานรันเวย์นะครับผม บางที กัปตันนะครับผม ถ้าน้อง เรียกนะถ้าน้องสนใจนะครับผม น้องรออาจจะมี passenger logbook อะครับ ลอง อาจจะมี passenger logbook นะ ลองทำ passenger logbook แล้วลองให้กัปตันเซ็นนะครับ ในกัปตันในตัว passenger logbook เนี่ยกัปตันจะเขียนว่า landing 19 left 19 R นะครับผม 22 left 22 right คำว่า 22 left 22 right ก็คือต่างที่พี่ได้พูดไปนะครับ ว่ามันคือ ลงรันเวย์ซ้ายรันเวย์ขวานะครับผม ต่อมาครับผมถ้าน้องได้ไปต่างประเทศเช่นอเมริกาหรือยุโรปนะครับ บางเส้น อาจจะน้องอาจจะเห็นแปลกๆก็คือมี center ด้วยนะครับผมนั่นคือสนามบินเขามีเส้นที่3นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาครับผม ต่อไปเราจะพูดถึงเส้นนะครับ ตรงรันเวย์นะครับผม แน่นอนครับ น้องก็ช่างสงสัยนะครับว่า เอ๊ะ พี่ครับ เส้นที่หัว และท้ายของรันเวย์เนี่ยนะครับ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงความยาวของรันเวย์ครับผม รันเวย์บางเส้นนะครับ อาจจะมีแค่18 เมตรนะครับผม ความยาวของรันเวย์ 18 เมตร เขาก็จะแทนเส้นนะครับของรันเวย์ด้วย 4 เส้นด้านข้างนะครับผม ก็คือ ซ้าย ซ้าย 2 ขวา 2 นะครับผม ไล่มาเรื่อยๆครับ ไล่ไปเลขคู่ครับ 4 6 8 12 แล้วก็ 16 หมายความว่าไง หมายความว่าถ้า น้องเห็น นะครับ น้องเห็นเส้นรันเวย์เนี่ยนะครับ ถ้าเส้นรันเวย์เนี่ยมันมีเส้นขีดแค่ 4 เส้นซ้ายขวาแบ่งเป็น 2 2 แสดงว่ารันเวย์ที่เครื่องบินน้องลงเนี่ยนะครับ เป็นรันเวย์ประเภท 18 เมตรนะครับผม หรือ 60 feet นะครับ ต่อมาครับรันเวย์เส้นเป็นเส้น 6 ก็คือ 33 นะครับ แสดงว่ารันเวย์ที่น้องลงเนี่ยเป็นรันเวย์ขนาด 75 feet หรือ 23 เมตรนะครับผม ต่อมาครับ ถ้าเป็น 8 นะครับผม ก็คือเส้นละ 4 4 นะครับ แสดงว่ารันเวย์น้องนะครับ เครื่องบินที่น้องลงเนี่ยเป็นรันเวย์ 100 feet นะครับ หรือ 30 เมตรนะครับผม ต่อมาครับ ถ้าเป็น 12 คือเส้นละ 6 6 นะครับผม แต่ว่ารันเวย์น้องยาว 150 feet ครับ หรือ 45 เมตร และสุดท้ายครับ 16 ครับ คือมากสุดแล้วนะครับผม 88 นะครับ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ 88 หรือเปล่า ก็คือแสดงว่ารันเวย์เนี่ยยาว 200 feet หรือ 60 เมตรนะครับผมสำหรับในบ้านเราครับ รันเวย์นะครับผมจะยาวประมาณ 150 ถึง 200 feet นะครับผมโดยประมาณนะครับ อาจจะมีบางสนามบินที่อาจจะเป็น 100 feet 150 feet หรือ 200 feet นะครับผมเอาไว้รองรับกับเครื่องบินนะครับที่ลง ครับ และถ้าเกิดว่าพี่ครับสมมุติว่าเขามีการปิดปรับปรุงรันเวย์ล่ะ เครื่องบินลงได้ไหมเครื่องบินลงไม่ได้ครับอ้าวแล้วนักบินเขารู้ยังไงเขาจะรู้ผ่านสิ่งที่เรียกว่า NOTAM ครับ NOTAM นะครับก็คือจะเป็นข่าว ของสนามบินนั้นๆนะครับผมซึ่งสามารถรับฟังได้จากวิทยุนะครับผม ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะบางสนามบินเนี่ยอาจจะประกาศ NOTAM ในคลื่นความถี่ของแต่ละสนามบินที่ใช้นะครับผม อาจจะคลื่นความถี่ที่ NOTAM ใช้นะครับ อาจจะเป็น 125 ขึ้นไปนะครับผมโดยประมาณนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูในตารางนะครับผมของ Aeronautical Radio นะครับผมก็หาได้จากที่ไหนแน่นอนครับ แฮมนะครับผมนักวิทยุสมัครเล่นนะครับผมลองหาใน Google ก็ได้ครับ Radio Airband นะครับผม Airband Frequency นะครับอาจจะมีให้น้องๆได้ดูกันนะครับสำหรับน้องๆบางคนที่ เล่นวิทยุสมัครเล่นอยู่แล้วนะครับผมก็ลองฟังข่าวจากก็ลองฟังการสื่อสารของนักบินดู ก็ถือว่าเป็นการ improve นะครับ skill การฟังภาษาอังกฤษของน้องได้ดีขึ้นนะครับผมซึ่งถามว่าตัวพี่เป็นนักวิทยุสมัครเล่นไหมพี่เป็นนะครับ แล้วพี่ก็ชอบฟังเวลานักบินเขาคุยกันนะครับ มันทำให้เราได้รู้ว่าเอ้ยเขาคุยอะไรกันนะครับผมอย่างเช่นเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยจะ ลงที่สนามบินดอนเมืองนะครับเขาก็ อาจนักบินบางคนอาจจะ ground control นะครับผมอะไรอย่างนี้ ground control ไทยแอร์เอเชียนะครับ แล้วก็เป็น Hotel Sierra ตามด้วย register นะครับผมประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเครื่องบินกำลัง airborne เนี่ยเขาก็จะขานเป็น flight นะครับผม Foxtrot Delta 99 9982 นะครับผม Hold short of นะครับ ประมาณนี้นะครับผม Hold short of Kilo Delta boarding at และ gate 22 อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ต้องไปฟังเอานะครับ ผมเองก็ ไม่ได้ พูดถูกต้องมากนักนะครับผม ต่อมาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะมาพูดถึง แท็กซี่เวย์นะครับผมคำว่าแท็กซี่เวย์หรือทางขับนะครับรันเวย์คือทางวิ่งนะครับผม Taxiway คือทางขับนะครับทางขับคำว่า taxiway คือทางขับเพื่อนำอากาศยานนะครับไปสู่ทางวิ่งนะครับผม ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยนะครับ taxiway เนี่ยนะครับผม ก็ จะเป็น อาจจะสร้างด้วยคอนกรีตหรืออาจจะเป็นคอนกรีตเสริม แอลฟาสนะครับผมหรือยางมะตอยนะครับผม มีหน้าที่ที่นำอากาศยานจากหลุมนะครับจากหลุมหรือ bay นะครับผม ไปยังจุด ของ รันเวย์นะครับผมหรือทางวิ่งโดยในแต่ละ taxiway เนี่ยก็จะมีเส้นขีดเป็นสีเหลืองนะครับผมและเส้นขีดแต่ละเส้นขีดเนี่ยจะแทนด้วยตัวอักษรตั้งแต่อัลฟานะครับจนไปถึงซูลูนะครับผม บางสนามบินอาจจะมีการแบ่งออกเป็น North กับ South นะครับผมอย่างเช่นสนามบินดอนเมืองนะครับผมเส้นเหนือสุดของเขาก็จะเป็น Bravo North นะครับผมส่วนเส้นใต้ก็จะเป็น Bravo South นะครับผมประมาณนี้นะครับผม โดย taxiway นะครับผม ถามว่า taxiway เนี่ยนะครับผม คุณสมบัติมันคืออะไรคุณสมบัติของ taxiway คือเป็นเส้นกำหนดให้นักบินเนี่ยนะครับรู้ว่าตอนนี้เราอยู่เส้นไหนนะครับผมและเราจะสามารถแล้วเราจะไปเส้นไหนต่อนะครับซึ่งการสั่งให้เครื่องบินไปตามจุดต่างๆเนี่ยนะครับก็ต้องสั่งผ่านหอนะครับหอบังคับการบินซึ่งหอบังคับการบินก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่า Ground Control นะครับผม Ground Control ก็จะสั่งให้เครื่องบินเนี่ยนะครับ move ไปยังจุดต่างๆเกาะเพื่อที่จะนำเครื่องบินเนี่ยนะครับไปยังจุด ของ taxiway ของรันเวย์โทษครับของรันเวย์แล้วให้เครื่องบินเนี่ย take off ขึ้นนะครับผม ตัว taxiway นะครับเป็นจุดที่ รับและส่งเครื่องบินนะครับ ต่อมาครับก็จะมี ตัว taxiway เนี่ยนะครับผมก็จะมีเส้นนะครับเส้นก็จะแบ่งออกเป็น2เส้นนะครับผม โดยใช้สีในการแทนเส้นก็คือสีเหลืองนะครับผมซึ่งเส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นสีเหลืองทึบหรือสีเหลืองประก็ได้นะครับผม ก็มี2แบบนะครับผมคือ taxiway ที่เป็นประเภท continuous คือแบบต่อเนื่องกับ taxiway ที่เป็นประเภทขีดไข่ปลานะครับผมซึ่ง ความหมายของตัวเส้นต่อเนื่องและเส้นไม่ต่อเส้นไข่ปลาเนี่ยมีความหมายนะครับก็คือเส้นต่อเนื่องเนี่ยนะครับใช้สำหรับลากเครื่องบิน ตามเส้นนะครับผมก็คือจุดยาวนะครับผมถ้าเส้นยาวเลยเนี่ยนะครับผม ถ้าเส้นยาวเนี่ยเขาจะใช้เส้นcontinuous เนี่ยก็คือเส้นต่อเนื่องเนี่ยยากยาวไปเลยครับแต่ถ้าเป็นจุดที่ต้องตัดกับตัว รันเวย์นะครับผมเขาก็จะใช้เส้นประเนี่ยนะครับผมเพื่อเป็นการเตือนนักบินว่าเฮ้ยคุณกำลังเข้าใกล้ จุดอันตรายหรือจุดweak point นะครับผมเพื่อที่จะเตือนนักบินนะครับผมเพราะนักบินเนี่ย เขามองเห็นจากข้างบนนะครับผมแต่ถ้าเราลากเครื่องบินนะครับผมเขาจะไม่ได้มองนะครับ เพราะว่าเขาจะให้คนที่เข้า headset เนี่ยเป็นคนบอกนะครับผมว่าเอ้ย พี่ครับถึงจุดแล้วนะครับพี่ แล้วข้างบนเขาก็จะสั่งแล้ว mechanic ที่อยู่ข้างบนที่เป็น LE เขาก็จะบอกว่าโอเคโฮอยู่ตรงนี้ครับโฮอยู่ตรงรออยู่ตรงนี้โฮคำว่าโฮก็คือรอให้เครื่องบินบินขึ้นก่อนแล้วเราก็ถึงจะลากได้นะครับเส้นปะนี่ก็คือเส้นเตือนนั่นเองนะครับผม ครับผม ต่อมาครับผม ถ้าตาม ICAO แล้วนะครับผม ส่วนประกอบจริงๆแล้วนะครับ ก็จะมี Taxiway แน่นอนนะครับ ที่ผมได้พูดไปนะครับ Taxiway Shoulder แน่นอนครับไหล่ของทางขับ ไหล่ทางขับมีเอาไว้อะไรไหล่ทางขับมีเอาไว้ ใช้ให้เครื่องบินสามารถให้เครื่องบินเนี่ยกลับลำได้นะครับกลับลำคือกลับลำในที่นี้คือไม่ใช่ว่า เขาเรียกไงนะสำนวนนะกลับลำอ่ะนะครับ จริงๆอ่ะเครื่องบินเนี่ยเวลาเครื่องบินที่จะ take off เนี่ยบางทีอ่ะเขาไม่มีแท็กซี่ที่จะเป็นให้เครื่องบินบินสวนลมนะครับเขาก็อาจจะใช้แท็กซี่อาจจะใช้รันเวย์เนี่ย นะครับแล้วก็ให้เครื่องบินเนี่ยเลี้ยวกลับลำเอาหัวบินสวนลมก็ได้นะครับบางกรณีนะครับ ต่อมาครับ Taxiway Strip นะครับพื้นที่ปลอดภัยของทางขับก็คือสองข้างทางนะครับผมของตัว Taxiway เนี่ยนะครับต้องมีพื้นที่มากพอนะครับที่จะ ให้เครื่องบินแต่ละประเภทนะครับ เป็นไม่มีการ หางปีกของเครื่องบินเนี่ย นะครับไม่เกี่ยวกันนั่นเองนะครับคำว่าเกี่ยวกันคืออะไรเกี่ยวกันนี้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้ชายผู้หญิงเกี่ยวกันไม่ใช่นะครับ เกี่ยวกันก็คือเครื่องบิน ของเครื่องบินแต่ละลำเนี่ยนะครับต้องมีระยะพื้นที่นะครับปลอดภัยนะครับผมเพื่อไม่ให้ปีกของอีกลำชนกันนะครับผมเพราะว่าการที่ปีกของเครื่องบินชนกันเนี่ยนะครับผมมีความเสียหายนะครับมีมูลค่าความเสียหายของปีก ก็ส่วนใหญ่นะครับแล้ว ก็อาจจะเคยในต่างประเทศนะครับ เคยเกิดเหตุการณ์ที่เครื่องบินเนี่ยนะครับ ปีกเกี่ยวกันมาแล้วนะครับผมบ่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่บ่อยบ่อยนะครับ แล้วก็มีมูลค่าความเสียหายด้วยนะครับผม ต่อมาครับผม ก็จะเป็น holding bay นะครับผม runway holding position intermittent holding ก็คือจุดรอนะครับผม ตำแหน่งรอต่างๆนะครับ ต่อมา apron นะครับก็อย่างที่รู้กันครับ apron ก็คือลานจอดนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับ isolate aircraft parking นะครับ position ก็คือลานจอดอากาศยานโดดเดี่ยวคำว่าลานจอดอากาศยานทุยคำว่าลานจอดอากาศยานโดดเดี่ยวนี่ก็คือ คล้ายๆกับ bus gate นะครับ คือ ต้องมีรถมาส่ง ต้องมีรถจากรับจาก terminal นะฮะมาส่งผู้โดยสารนะครับ ในตัว ลานจอดนะครับ จริงๆแล้วนะครับผม จริงๆแล้วนะฮะตัวรันเวย์นะครับผม การขึ้นลงของอากาศยานเนี่ยนะครับผม ต้องมี ตัว ถ้าตามหลักของ ICAO เนี่ยเขาจะให้ ตั้งมีค่าสมมติฐานเนี่ยนะครับผมเครื่องบินเนี่ยนะครับ37กิโลเมตรหรือ20 นอตเนี่ยนะครับ หรือ 1,500 เมตรนะครับผมมากกว่า 1,000 หรือมากกว่า 1,500 เมตรโทษครับ แต่ว่าถ้ามีอากาศยานเขาเรียกว่าไงครับถ้ามีลมเนี่ยคือการที่เครื่องบินจะ take off ได้เนี่ยความหมายของเขาเนี่ยก็คือว่าเครื่อง ลมขวางนะครับหรือ wind shear เนี่ยต้องไม่เกิน13 นอตนะครับผมถึงจะทำการ take off ได้อย่างปลอดภัยนะครับผมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีลมเกิน13 นอตเนี่ยนะครับก็จะงด สั่งงดให้เครื่องบิน take off นะครับผม เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วครับมันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าลมเนี่ยนะครับเกิน13 นอตไปแล้วเนี่ยอาจจะส่งผลให้เครื่องบินเนี่ยนะครับ นักบินอาจจะทำการควบคุมไม่ได้นะครับผมเพราะเนื่องจากลมมันแรงนะครับผมประมาณนี้นะครับผม สำหรับจริงๆแล้วอะครับคือเขาก็แบ่งเป็น รันเวย์นะครับผม 1,500 เมตร 1,200 เมตรนะครับก็ไล่เลี่ยกันลงมานะครับผมถ้ารันเวย์ที่เป็น 1,500 เมตรเนี่ยนะครับ ลมเนี่ยต้องไม่ต่ำต้องไม่เกิน20ต้องไม่เกิน24กิโลเมตรหรือ13 นอตนะครับ24กิโลเมตรหรือ13 นอตเนี่ยในระยะทาง 1,200 เมตรแต่ไม่ถึง 1,500 นะครับผม19กิโลเมตรหรือ10 นอตนะครับที่น้อยกว่า 1,200 เมตร ก็เป็นสนามบินขนาดเล็กนะครับรันเวย์ขนาดเล็กที่น้อยกว่า 1,200 เมตรนะครับลมต้องไม่เกิน10 นอตนะครับผม บางทีก็ขึ้นอยู่กับลมในวันนั้นด้วยนะครับผมสำหรับความจำเป็นนะครับแต่ว่าข้อกำหนดนะครับก็ไม่เกินนี้นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ สำหรับคนที่ สนใจนะครับผมหรืออยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมใน เรื่องของรันเวย์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว หนังสือเป็นภาษาไทยนะครับผมเอาไว้ให้ทุกท่านมาศึกษาได้นะครับเพราะว่า มันยาวนะครับผม คือจริงๆผมก็สามารถอธิบายได้แหละนะครับแต่ว่าเนื่องจากระยะเวลามันสั้นนะครับผม เดี๋ยวทุกท่านอาจจะแบบ เบื่อนะครับอยาก ให้แบบลองอ่านกันดูนะครับที่สำคัญคือมันภาษาไทยครับมันอ่านง่ายนะครับเพราะเขาแปลมาจาก ICAO นะครับ ต่อมานะครับผม ต่อมาผมจะพูดถึงเรื่องไฟนะครับผมเรื่องnavigation light นะครับผม ถามว่าเป็นความจำเป็นไหมความจำเป็นนะครับ เพราะว่าในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับ เครื่องบินไม่สามารถลงได้แน่นอนนะครับ เพราะถ้าไม่มีไฟในการบอกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟของสนามบินนะครับเพราะจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับผมสีเหลืองอำพันสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยเป็นไฟของ apron นะครับผมหรือไฟนำเข้าหลุมจอดนะครับ จะเป็นไฟสีประเภทไฟสีน้ำเงินนะครับผม ไฟไหล่ทางนะครับผมไฟไหล่ทางรันเวย์นะครับ จะเป็นไฟสีแดงนะครับผมส่วนไฟที่บ่งบอกว่าตรงกลางเนี่ยนะครับผมก็คือไฟสีเหลืองอำพันนะครับผม ถามว่านักบินมองเห็นได้อย่างไร นักบินก็จะสามารถมองเห็นได้จากตอนที่นักบินกำลัง นำเครื่องลงครับ เมื่อนักบินนำเครื่องลงปุ๊บนักบินจะดูไฟนะครับผมถ้าไฟขึ้นเหนือแสดงว่า เราบินสูงไปนะครับผมแต่ถ้าไฟมันต่ำแสดงว่าเราบินต่ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องบินให้อยู่ตรงกลางนะครับผมซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วิธีนี้นะครับ แต่ปัจจุบันนะครับผม ในปัจจุบันมีการพัฒนามากขึ้นนะครับผมเครื่องบินมีการพัฒนามากขึ้นนะครับ เลยทำให้มีสิ่งที่เรียกว่า INS นะครับผมหรือ Instrument Landing System นะครับ เพื่อบ่งบอกนักบินนะครับว่า เราบินสูงไปไหมหรือเราบินต่ำไปไหมนะครับ โดยอาศัยคลื่นวิทยุนะครับผมในการส่งรับเข้ารับสัญญาณนะครับเครื่องบินรับสัญญาณจากหอ Instrument Landing นะครับผมส่งมาให้นักบิน นะครับ แล้วมันจะแปลคลื่นความถี่เป็นเสียงนะครับ มันก็จะดังมีตีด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 นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นเสียงตีดตีดตีดประมาณนี้ครับผม ซึ่ง ต้อง เขาเรียกว่าไงนะ ถ้าอยากฟังอะครับ ต้องลองไปต้องแบบ เก็บตังค์ซื้อตัววิทยุที่เป็น Air Band แล้วก็ลองไปฟังตามสนามบินนะครับ โดยคลื่นความถี่ของเขาเนี่ยจะเป็น 108 ประมาณนี้นะครับผม 108 ลองปรับจูนดูครับคุณก็จะได้ยินเสียงติ๊ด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 ประมาณนี้ครับผม ต่อมาครับ จริงๆแล้วเขาก็จะมีชื่อเรียกไฟของแต่ละประเภทนะ ไฟอย่างเช่น runway center light นะครับ ก็จะเป็นไฟสีเขาเรียกว่าอะไรไฟสีขาวนะครับผม เพื่อเป็นในการ เพื่อเขาเรียกว่าไงครับ ให้นับบ่งบอกครับว่าเฮ้ย ตรงกลางนะครับ ให้นักบินรู้ว่าอ๋อเส้นที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะใช้ไฟสีขาวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยตัว Center Light เนี่ยเป็นไฟที่บอกนักบินด้วยนะว่า เราอะ take off ระยะเท่าไหร่แล้วนะครับผม จริงแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมไอไฟ runway center light เนี่ยสามารถบ่งบอกนักบินว่า รันเวย์ว่างหรือไม่ว่างได้ด้วยนะเพราะว่าโลหลอดไฟจากสีขาวเนี่ยมันจะสลับแดงขาวนะครับถ้าสีขาวเนี่ยนะครับผมคือเครื่องบินเนี่ยสามารถที่จะลงได้นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลงแล้วนะครับ เครื่องบินบินผ่านมันจะขึ้นเป็นสีแดงครับไล่ตามเครื่องบินไปนะครับจนเครื่องบินพ้นตัวรันเวย์ไปแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับน่า จะจบแบบคร่าวๆแล้วนะครับผมสำหรับ คนที่อยากอ่านเพิ่มเติมนะครับผมในเรื่องที่ผมอาจจะข้ามไปหรือ อาจจะไม่ได้พูดเพราะว่าระยะเวลามันสั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับให้ทุกท่านมา อ่านเพิ่มเติมเนาะ สำหรับคนที่มีคำถามนะครับผมก็สามารถโพสต์ไว้ใต้ description ได้นะครับถ้าผมมีเวลาผมจะ มาตอบให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงเหมาะสมด้วยเวลานะครับผม โอเคครับสำหรับ ถ้าชอบนะครับถ้าชอบพอดแคสต์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับทำพอดแคสต์ต่อไปนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ เร็วๆนี้ผมจะเปิดช่วงใหม่นะครับชื่อ1วันกับช่างเครื่องบินนะครับผม ก็อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ1วันของช่าง1วันของผมเองนะครับผมว่าเฮ้ยแต่ละวันของช่างเครื่องบินเนี่ยนะครับผมเราทำอะไรบ้างเรามีงานอะไรบ้างนะครับถ้ามีเวลาถ่ายผมก็จะถ่าย1วันกับช่างเครื่องบินนะครับเป็นช่วงต่อไปนะครับผมเป็นช่องเป็นเรียกว่านะเป็น รายการต่อไปนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม